แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ อืม สีสันน่ากินมากนะคะ พอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะตามด้วยขนมจีนนะคะ วันนี้ซื้อขนมจีนมา สิบสอง บาท ประมาณครึ่งกิโลนะคะ หรือว่า ห้าร้อย กรัมเนาะ อืม ขนมจีนยั่วๆจ้ะ หรือว่าเขาเรียกว่าข้าวปุ้นเนาะ สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวแม่กิ๊ฟกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะชวนมาทำยำขนมจีน ใส่ปลาทู ใส่หมูยอ แล้วก็ปลาหมึกนะคะอ่ะมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ก็จะมีปลาทูทอดสองตัวนะคะ แกะเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีหมูยอ หมูยอสองอันนะคะ แล้วก็หางปลาหมึกนิดหน่อยนะคะ ลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีผักชีฝรั่งนะคะ ประมาณสามต้นนะคะ ซอยเรียบร้อยแล้ว หอมแดงนะคะ หอมแดงใช้อยู่ห้าหัวนะคะ แล้วก็ซอยบางแบบนี้ ถั่วฝักยาวนะคะ ก็จะใช้ประมาณหนึ่งกำมือนะคะ ก็จะเป็นถั่วฝักยาวลายที่บ้านปลูกเองเนาะ ขนมจีนนะคะ ยำขนมจีนก็ต้องมีขนมจีนนะคะ พริกนะคะ พริกสดสิบเม็ด แล้วก็น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนนะคะ น้ำปลาร้า น้ำปลา ผงชูรสนะคะ แล้วก็พริกป่นนะคะ แล้วก็มะนาวนะคะ อ่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปก่อน วันนี้ใช้น้ำปลาร้าของแม่เหรียญนะคะ น้ำปลาร้าตัวนี้จะไม่เค็มนะคะ รสชาตินัวๆนะคะ ก็จะใส่ไปสองทัพพีนะคะ อันนี้จะเป็นทัพพีใหญ่นะคะ ก็น้ำปลานะคะ สองเหยาะ จะไม่ใส่เยอะเพราะเราจะเน้นปลาร้านะคะ แล้วก็ผงนัวนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนเล็กเท่านี้นะคะ พริกป่นนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมะนาวนะคะ ใส่ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ถ้าไม่มีน้ำตาลปี๊บก็ใช้น้ำตาลทรายแทนได้เลยนะคะ เราก็จะทำการ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ก็จะละลายน้ำตาลปี๊บก่อนนะคะ คนให้น้ำตาลปี๊บละลาย แล้วก็ผงนัวละลายนะคะ ขั้นตอนนี้สามารถชิมรสได้เลยนะคะ เราชอบรสแบบไหนนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ถั่วฝักยาวลงไปนะคะ หอมแดงซอยค่ะ ผักชีฝรั่งนะคะ ก็จะเหลือไว้โรยหน้านิดนึงนะคะ พริกสดนะคะ พริกจินดาใช้ประมาณสิบเม็ดนะคะ ตามด้วยหมูยอกับปลาหมึกที่ลวกไว้แล้วนะคะ นี่ปลาทูทอดนะคะปลาทูทอดสองตัวแกะเนื้อแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ อืม สีสันน่ากินมากนะคะ พอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะตามด้วยขนมจีนนะคะวันนี้ซื้อขนมจีนมาสิบสองบาทประมาณครึ่งกิโลนะคะหรือว่าห้าร้อยกรัมเนาะก็จะฉีกท่อนสักหน่อยนะคะฉีกแบ่งครึ่งพอดีว่ากินหลายคนนะคะกินได้ประมาณ สามถึงสี่ คนนะคะ ก็จะใช้ช้อนช่วยอยู่หน่อยนึงนะคะ คนแบบนี้เส้นขนมจีนก็จะได้ไม่เละด้วยนะคะ อ่าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักเสิร์ฟใส่จานนะคะ ขอชิมรสดูก่อนนะ อืมรสชาตินัวนะคะโอเคมาก มาค่ะเรามาตักเสิร์ฟใส่จานกันเลย อืม ใส่หมูยอปลาทูราดลงไปอุ้ยปลาหมึกตกใส่ผักชีฝรั่งโรยหน้าหน่อยนึงนะคะ เพิ่มสีสันเนาะ มาทุกคนเรามากินยำขนมจีนกันเถอะ อืมสีสันน่ารับประทานไหมเพื่อนๆอ่ะ มาเลย อืมขนมจีนยั่วๆจ้ะหรือว่าเขาเรียกว่าข้าวปุ้นเนาะ อืม รสชาตินัวมากค่ะ นี่ปลาหมึกนะคะหมูยอ อืมอร่อย อืม แซ่บมาก เป็นไงกันบ้างคะยำขนมจีนของแม่กิ๊ฟนะคะก็จะเป็นน้ำปลาร้านัวๆนะคะก็เครื่องก็จะเยอะหน่อยนะคะใส่ทั้งหมูยอปลาทูแล้วก็ปลาหมึกนะคะเพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะคะถ้าทำแล้วอร่อยหรือไม่อร่อยก็สามารถคอมเมนต์ติชมข้างล่างคลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่กิ๊ฟก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่กิ๊ฟนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่กิ๊ฟด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย